คนอะไรจะป่วยได้ทุกอาการแบบนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ค่ะครูดิวก็หลายอาการอยู่นะคะ I'm feeling unwell ไม่ค่อยสบายนะคะ แต่จะสอนต่อแล้วกันนะคะ ใครจะแคปได้ก็แคปไปเลยนะนะทีละคำแล้วกันเนาะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดหัวอย่างเงี้ยฮะ ก็คือใช้คำว่า headache headache ก็คือ I've got a headache จะมี a ข้างหน้าด้วยนะนะ I have a headache หรือ I've got a headache ก็ได้ รู้สึกเป็นไข้เหมือนไข้ขึ้นอ่ะเช่นตอนนี้ฮะครูดิวไข้ขึ้นนะฮะก็ fever แปลว่าไข้ขึ้นนะฮะ I have a fever ถ้ารู้สึกวิงเวียนศีรษะแบบเวียนหัวนะใช้คำว่า dizzy dizzy เช่น I feel dizzy คือแบบโลกหมุนอะ the world is spinning นะฮะ ถ้ารู้สึกเป็นหวัดแบบตอนนี้ฮะ cold นั่นคือหวัดนะฮะ I have a cold ถ้าเจ็บคอ โอ้ครูดิวเป็นหมดเลยนะฮะ ใช้คำว่า sore throat sore throat นะฮะ ก็คือ sore คืออาการมันล้า มันเจ็บนะฮะ ก็ throat คือลำคอข้างใน อันนี้คือ neck นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ throat นะ ต้องข้างในฮะ เป็นลำคอคือ throat ถ้ารู้สึกว่ามีน้ำมูกนะฮะ ใช้คำว่า runny nose I have a runny nose ถ้ารู้สึกว่าเจ็บหูอะไรเงี้ย ก็ใช้คำว่า ear ache I have an earache นะครับคำว่า ache คือปวดก็คือ pain นะฮะ ถ้ารู้สึกว่าปวดฟันก็ toothache นะฮะ I have a toothache ถ้ารู้สึกว่าปวดหลังปวดใช้คำว่า hurt นะครับ ก็ my back hurts จริงๆ back ache ก็ได้นะไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าก็ my back hurts ง่ายกว่านะครับ ถ้ารู้สึกเจ็บอกเหมือนอาการปวดอกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างในนะใช้คำว่า I've got pain in my chest my god อันนี้คงไม่เป็นไรนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดท้องใช้คำว่า diarrhea I've got diarrhea นะครับสุดท้ายค่ะ ถ้ารู้สึกอยากจะอาเจียนนะฮะ ก็ใช้คำว่า throwing up I feel like throwing up นะครับ ก็ทุกคนค่ะ แคปไปใช้แล้วกันเนาะมีอาการเดี๋ยวจะได้บอกหมอถูกนะฮะ โอเคไหมนะตอนนี้ค่ะ ขอไปรักษาตัวก่อนนะคะ I've got to rest ต้องพักก่อนนะคะ Peace.